มาแล้วครับเมนูมื้อเที่ยงครับศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่สิบแปดตุลาคมครับเปิดหัวด้วยมวยดาวรุ่งมวยยอดแอระดับประเทศครับหนึ่งร้อยปอนด์ฝ่ายแดงหนุ่มตรังน้อยสอสามชัยครับ นักชกวัยสิบหกปีนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรจากอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับครั้งสุดท้ายชนะสอนเพชรสิทธิ์เจริญทรัพย์ ที่เวทีมวยรังสิตครับมีเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์แล้วก็ปสสามชัยครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ส่วนทางด้านของเรยาปอนุชครับสิบหกปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรครับจากอำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราช ครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนแก่นอุบลสันติอุบลที่ราชดำเนินครับมีร้อยตำรวจตรีพงศักดิ์ คงกลิ่นเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนั่นคือประวัติคร่าวๆของทั้งคู่ครับ เชิญคุณขาวพองและก็คุณเชื้อชายครับ
กรรมการผู้ห้ามในเวทีนะครับพันจ่าอากาศเอกอัศดาวุฒิลาวันนะครับอยู่กรมต่อสู้อากาศยานหน่วยบัญชาการอากาศโยธินนะครับ ก็เป็นกรรมการฝีมือดีอีกคนหนึ่งนะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยให้คะแนนสามท่านมีอวยพรเขียวกุ้งประธานสุกลทัพปฏิภาคและพิจิตรพรหมคงครับ
อ่ะ
สวัสดีครับคุณนกครับ
ครับสวัสดีครับเปิดด้วยสตอเดือดนะครับ หนุ่มใต้ใจเต็มทั้งคู่ครับตรังกับนครศรีธรรมราช
ครับ กับ
ปาดหัวและตัวเท่าคุณขาผ่องร้อยอ่าร้อยห้าสิบแปดกับร้อยหกสิบเอ็ดใกล้เคียง
น้ำเงิน ฝ่ายน้ำ อ่า ฝ่ายน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้คุณสมิงขาวบอกชื่อเรยาไม่ใช่นะครับ
อ่า อ่า
เขาชื่อเรยาไปสัมภาษณ์มาแล้ว
อ่า อ่า
บอกว่าลูกพี่เนี่ยชอบมากชอบนางเอกคนนี้มากนะครับในละคร ละครเรื่องดอกส้มสีทองนะครับ
ลูกพี่ก็คือจ่าเปาอ่อนนุชนะครับ
อ่าบอกชอบมากชอบชมพู่มากเรยานะครับเลยเอามาชื่อนักมวยก็ต้องดูนะครับว่า
อ่าดู
เขาชื่อเพราะขนาดนี้แล้วฝีมือเขาจะเป็นยังไงนะครับทางด้านมุมน้ำเงินครับเรยาปออ่อนนุชคู่ชกของเขาคือหนุ่มตรังน้อยนะครับ ยกแรกนี่ ร้อยปอนด์นะครับแม่รูปร่างสวยทั้งคู่นะคุณคุณนกครับ
เป็นมวยซ้ายกับมวยขวานะครับแดงซ้ายทั้งแถบลูกศิษย์ของพี่เฮงเอกประชายังเป็นพี่เลี้ยงอยู่ด้านล่าง น้ำเงินก็มาจากโน่นครับท่าศาลานครศรีธรรมราชสตอเดือดนะครับคุณขาวผ่องดูจะไปตรังหรือไปเที่ยวนครศรีธรรมราชครับคู่นี้
ครับ <laughs> ยังไงก็อยู่ทางใต้เนี่ยแหละครับ
อ่าซ้ายกับขวาด้วยต้องแม่นนะครับ
ซ้ายกับขวานี่ต้องออกก่อนนะคุณนก
ต้องชิงนะต้องชิงนะอ่า
ต้องชิงออกก่อนแล้วต้องเสืบให้ลึกด้วย
แล้วเตะแล้วแช่แล้วโชว์นี่ไม่ได้คุณขาวผ่องเตะแล้วต้องกลับเร็วๆ
นะครับ ถ้าถ้า ใช่เพราะว่าโอกาสหลุดมีเยอะและโดนจังหวะสองเนี่ยมีเยอะนะครับโอ้ยหนึ่งสองหมัดซ้าย
อ่า
ของทางด้าน
ยังคึกคักนะครับศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ เที่ยงสิบห้า
กับ
คุณเถลิงคุณผจญคุณสุดใจ
แล้วก็โปรโมเตอร์แนวหน้าของประเทศไทยทั้งหมดแหละ
ทีมงานอีกหลายๆคนนะวันนี้เป็นผลงานของน้องโบ๊ทณัฐเดชครับ
อ่า
อ่ะพักก่อนครับยกแรกชิมลางไปก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ ที่เขาพักเลยท่าศาลานครศรีธรรมราช
อ่านี่แหละแข้งขวาสวย เลยานะครับเจอแข้งซ้ายของหนุ่มตรังน้อย ซ้ายกับขวานี่แหม่ต้องออกก่อนแล้วเข้าเป้าดีนะครับ สวยไหมสวยไหมดอกนี้ยังไม่ได้นะครับยังยังหาเหลี่ยมหาจังหวะกันอยู่ยังไม่ได้อะไรนะครับ กรรมการ อัศดาวุฒิลาวันก็แยกออกมานะครับ หนุ่มตรังเตะซ้ายติดแขนยังไม่ชัดเจนเปรยา
ทีมงานมุมน้ำเงินคุณขามพองบอกให้ไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องรีบ
วางแผนที่ต้องวางแผน
อย่าดึงเยอะอย่าดึงเยอะเดี๋ยวเชือกขาด
อ่า
เออดึงไปดึงมาเดี๋ยวเชือกขาด
อุ้ย แม่จะโดนหมัดหนึ่งสองของทางด้านหนุ่มตรังน้อยเข้าไป
อ่ะ วันนี้เสียงผู้บรรยายอาจจะเซ็กซี่หน่อยนะคุณขามพอง
ทำไมอ่ะ
อ่าขึ้นจมูกดิ
อ๋อ
ซีซั่นเชงรู้จักไหมเออสับวัยรุ่นหน่อย
สุขภาพนะครับต้องดูสุขภาพสุขภาพกันนิดนึง
อ่า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ อ่าดูครับซ้ายกับขวา
ครับ
ยังละเอียดกันอยู่นะครับชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะเจาะล่างเข้าไปก่อนครับหนุ่มตรัง
หนุ่มตรังนี่ก็ยังมีหมัดนะครับมีหมัดปนเป็นระยะระยะนะครับเรยานี่ต้อง ระวังเป็นพิเศษเหมือนกันเตะหลุดแล้วเตะหลุดแล้ว
แม่ถ้าถ้าพูดถึงจังหวัดตรังนี่ต้องพูดถึงพี่พุทธล้อเหล็กเลย
โอ้โหนะ
โอ้นี่ตำนานมวยใต้อีกคนหนึ่งนะครับ
ประเภทนวมติดนวมยังเตะก้านคอได้เนี่ยไม่ไม่หายากมากนะครับ
เออ
นี่นะครับมวยซ้ายกับมวยขวาเนี่ยถ้าจังหวะไม่ดีเนี่ยเตะหลุดตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น
ต้องเร็วนะครับเรยาต้องเร็วแล้วนะครับ
อ่า
มัวแต่หายใจทิ้งนี่โดนตีนซ้ายของหนุ่มตั้งน้อยนี่เข้าไม่ถึงแน่ครับ
ครับ
แม่แล้วฟิตซ้อมกับพี่เฮงนี่แข็งโป๊กอยู่แล้ว เอาครับหมดยกสองยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับพักแป๊บเดียวครับ
ที่โนต้าศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า บริษัทนวพลาสติกอุตสาหกรรมจำกัดสระบุรีผู้ผลิตท่อ พี วี ซี ตราช้างและน้ำมันเครื่องรถยนต์แทรกเตอร์สูตรใหม่แรงกว่าทนกว่าจากปตทติดตามชมยกสามครับ
แล้วก็พลาดไม่ได้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงโตโยต้าเคมอเตอร์ซีดีเลอร์นะครับอันดับหนึ่งของประเทศขอเชิญเข้าร่วมประมูลรถใหม่ราคาต่ำกว่าครึ่งหนึ่งวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาที่โตโยต้าเคมอเตอร์สาขาสะพานใหม่นะครับย้ำงานนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
มาบนเวทีต่อนะครับยกที่สาม แหมเปิดฉากขึ้นมาในหนุ่มตรังน้อยนี่ทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับเลยานี่ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับตอนนี้ หนุ่มตรังนี่โอ้โหโชว์เป็นชุดๆเลยนะครับ เลยาหลังจาก ตอนนี้มาเริ่มจะตั้งหลักได้เหมือนกันนะครับเลยาโอ้โหหนุ่มตรังฮุกซ้ายลำตัว
อ้าวนอกเป็นของแดงในเป็นของน้ำเงินคุณขาพอง
อ่า อ่า
เกาะได้เด้งได้เดี๋ยวสนุกครับคู่นี้เครื่องติดแล้วนะครับครึ่งทางยกสาม แทงอ้าวกระจายไหมคุณขาพองกระจายไหม
โอ้ย เอาแล้วเอาได้แล้วเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วโอ้แข้งซ้ายคืนไป
อย่างนี้กระจายไหม
หนึ่งสองอีกแข้งขวาของเลยาก็คืนมาเหมือนกันแม่ เข่ากับวงนอกล้วนๆแล้วนะครับแม่เลยานะมีเข่าอย่างเดียวจริงๆ
เอาละครับทีมงานเพชรยินดีน้องโบ๊ทจัดเข้าประกวดวันนี้เสียเนาเสียตังมาลุ้นอยู่ด้วย ส่องกล้องมาแล้วไอแอนระดับประเทศร้อยปอนด์ ไม่แน่จริงไม่เอาออกตู้เกาะเด้งไม่เด้งเด้งทีหนึ่งอีกดอกไหมกรรมการอัศราวุธงัดออกมาก่อน
แม่แต่หมัดของทางด้านหนุ่มตรังน้อยนี่ เอาเริ่มแม่เริ่มเริ่มแสดงท่าทางไม่ดีนะครับหนุ่มตรังน้อย
อ่าถูกคู่นะคุณขาวพองมวยหมัดกับมวยเข่า
อ่า
เห็นหมัดเหมือนเห็นระเบิดเห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดเขาว่ากันอย่างนั้นอ้าวไปอยู่ข้างล่างครับเรยา
โอ้ต้องดูจิตใจของทางด้านหนุ่มตรังน้อยแล้วนะครับว่าจิตใจเป็นยังไงนะครับตอนนี้ เอาสู้เข่าซ้ายมีศอกขวา
โอ้ ย
อ่า
แม่อร่อยพยาค่ะเลยอร่อยพยาค่ะร้อยปอนด์เล็กๆกำลังห้าวกำลังจี๊ดจ๊าดถูกคู่เลยครับคุณขาวพองครับหมัดกับเข่า
เอาหมดยกซะก่อน
บรรเทาฤทธิ์ดวงทวารหนักตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดและแคปซูล ซี ที ซี ที ตัดเร็วทันใจทุกบ้านปลอดภัยช่างยกให้เป็นอันดับหนึ่งต้อง ซี ที สินค้าเดมีมาตรฐานมกและ ไอ เอส โอ สามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับและปุ๋ยตลาดรถเก๋งเจ๋งจริงแจกทองแจกจริงแจกทั้งปีติดตามชมยกต่อไปครับ
ดาบตำรวจธาดาหิรัญภูวนาถนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับป๋าลอฮาเล่ สากลไทยเฉิมพีครับจัดมวยไทยการกุศลศึกสอยิ่งเจริญการช่างครับห้าหกพฤศจิกายนที่ เปิดให้ชมฟรีครับงานประเพณีลอยกระทงพระประทีปพระราชทานครับคุณดาวบองครับ
ยกสี่นะครับแหมเปิดฉากขึ้นมาก็เหมือนเดิมนะครับหนุ่มตรังน้อย
โอ้
ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับ
ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงนี่เป็นตัวช่วยได้ดีนะคุณขาวพองนะ
อ่าต้องดูนะครับว่า
ฟัดไปฟัดมาฟัดมาฟัดไปล้มไปอยู่ล่างๆบ่อยๆนี่
ต้อง
ไม่ดีเท่าไหร่
ต้องดูเข่าของเลยาแล้วครับ
อ่า อ้าวอ้าว
อ่า
ยังไม่สิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายคุณขาวพอง
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้มวยไทย
อ่า
ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอน
เตะได้เตะไปเลยาบอกอย่าโดนเข่าฉันบ้างก่อนแล้วกัน เอาละครับตอนนี้ ดูแล้วครับว่าเข่ากับแข้งนะครับ จะเป็นยังไง
นอก ประเภทนอกเป็นของนายในเป็นของฉันนะคุณขาวพองนะ
ใช่
เเกาะได้หรือเปล่าครับถ้าเกาะได้สนุกเน็บไปเรื่อยเน็บไปเรื่อย ถ้าศาลาเน็บ กันตังว่าไงถ้าศาลา
เอาแล้วเอาแล้ว
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่เสียรางวัดหมดครับ
แม่ แต่ยังแข็งแรงดีนะครับทางด้านหนุ่มตรังน้อยตีแข้งซ้ายเตะขวาดักไว้ ไอ้เลยาเลี้ยวแรงเป็นยังไงครับเลี้ยวแรงยังพอไหวไหม แต่เลี้ยวแรงไม่ค่อยดีเหมือนกันนะเลยา โดนหมัดหนึ่งสองของทางด้านหนุ่มตรังเข้าไปอีก ฮึดได้ไปโดนศอกขวาอีกทีหนึ่ง
อ่ามีตัวช่วยเยอะครับทางด้านของหนุ่มตรังน้อย ทั้งสับทั้งทิ่มทั้งต่อยครับ
เอาปีเดินเข้าหามันเดิมแถวทีมสกัดไว้ โดนทีมสกัดไว้ทีนึงเข้ามาพยายามใช้เข่าฮึดได้ไหมแม่แต่เรี่ยวแรงของเลยาเองก็แม่ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับตอนนี้ ฮึดไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ
อย่างว่าแหละคุณขาผ่องวงนอกโดนก่อน ตัดลำตัวมีแข้งมีศอกสับ โอ้รัดไปรัดมานี่ทำจะทำท่าจะขย้อนแล้วครับ
หมดแรงเหมือนกันนะ
โอ้โดนงูเหลือมรัดนี่ทำท่าจะอ่อนยวบโอ้โหตีนซ้ายเกาะล่าง
เลยา แต่ทางด้านหนุ่มตรังเองก็ไม่ใช่ว่าจะ แข็งแรงแข็งแกร่งสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแต่อาศัยว่าคู่เยอะดูสิครับ
นี่ไงนี่ไงคุณขาพองมีตัวช่วยไง
เรื่องของ อ่า
เออมีหนึ่งสองจิ้มระวางแข้งอย่างนี้ไง แม่
อ่าดู
เรยาจะคว้าคอตีอย่างเดียวนี่ไม่ได้แล้วครับไม่มีลูกนำลำบากครับ
บทยกที่สี่ครับ
เอกูรูมาพ่นง่ายกลบมิดเงางามไม่เหลืองตัวครับหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายสีพ่นซ่อมรถยนต์ทั่วประเทศและเมล็ดแตงโม เอ็กซ์ สิบหกครับเคี้ยวมันกินอร่อยวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป และก็ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านทุกแห่งเมล็ดแตงโมต้อง เอ็ม สิบหก ครับติดตามชมยกสุดท้าย
อ้าวสามสิบเอ็ดตุลาคมสมาคมชาวปากใต้นะครับสิบเก้านาฬิกาผู้กองหินบุรพาตู่แสงเทียนน้อยจ่านันจัดมวยดีนะครับคู่เอกกีฬาเพชรกับชายเล็กคู่รองเพชรสุวรรณกับเพชรพิบูลคุณขาผ่องไปดูกันได้
เลยายกนี้ออกมาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับควงศอกเข้าไปเลย
อ้าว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 เอียงเอียงเอียงทั้งคู่
แม่ เอา โอ้ยโดนศอกด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ว่าเลยา
โอ้ โห
เข้า
ตัวเล็กแต่ว่าหัวใจโตคุณขาผ่อง
ใช่
ตัวเล็กแต่ใจโต
โอ้ยเข้าขวาได้ทีนึง
อ้าว
เอาละครับ ต้องฮึดแล้วนะครับแม่ก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเลยาเองนะมันเรี่ยวแรงน้อยไปนิดนึงแค่นั้นเอง
น้ำเงินยาฉีดเข็มใหญ่มาฮึดเลยคุณขาพอง่
ใช
เอาครับดูครับเสี่ยงแล้วจะได้โอกาสทองไหมสับ สับเอาโต้เหมือนกันครับทางด้านหนุ่มตังน้อย
ว่าเลยาต้องมีเข่ามีอย่างอื่นปนบ้างนะครับจะเข้าไปฟันอย่างเดียวศอกหมัดขวาได้ทีนึงศอกขวาศอกขวาทีนึง เอาเอาผลักหนีเลยเหมือนกัน หมัดซ้ายอีกทีนึง
โอ้ยยังมียังมีเสียวครับคู่นี้ยังมีเสียวสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพศัตรูเปรี้ยงเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปอ้าวคุณขาพอง
เอา เอา เอาเอาเอา
อ้าวครับ
เอาเอา
ฝรั่งชาวต่างชาติปรบมือให้เลย
เอา เอาเอา
วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว
เอาละฮึดอีกทีนึงฮึดอีกหน่อยนึงไหวไหมมีเข่าขวา ได้ไหมได้ไหม่ได้ไหมเข่าซ้ายทีนึง
แม มามันนะช่วงยกสุดท้ายครับ ไม่ได้มันตรงหน้าผากผู้บรรยายนะมันบนเวทีคุณขาวพองเปรี้ยงเข้าไป
เอาแล้ว เอาเตะซ้ายมาศอกขวาทีนึงศอกขวาทีนึง
โอ้ยโดนศอกอ่ะศอกอ้าวอ้าวอ้าว
เอาเอาเอาแล้วเอาเข่าขวาทีนึง
แม่ โอ้ยฟัดไปฟัดมาอยู่ล่างอีกแล้วครับ
แม่
โอ้โห น่าจะมีภาคสองคู่นี้
โอ้
ใครชนะนี่ต้องคาใจกันแน่ครับคุณกำมองครับ
เอาเดินเข้าหาเหมือนเดิมคุณเลยา ดอกส้มสีทองเป็นยังไงมัดหนึ่งสองศอกขวาเข้าไปทีหนึ่ง
นางร้ายช่องสามออกอาละวาดแล้วนางร้ายช่องสามออกอาละวาด
เข้าขวา อ้าว
แซงไม่แซงผ่านไม่ผ่าน
อ้าว แหมช่วงสุดท้ายหมดยกนะครับ โอ้โหแบบ
อ่ะนักกีฬานี่ส่วนใหญ่แล้วรู้แพ้รู้ชนะข้อสำคัญต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ จบห้ายกก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ตอนนี้ รวบรวมคะแนนเสร็จนะครับ ไม่ผ่านนะครับทางด้านมุมแดง หนุ่มตรังน้อยสอสามชัยนะครับก็ชนะคะแนนไปอย่างสนุกเลยนะครับตอนนี้คุณประสิทธิ์ตั้งสัมพันธ์จากยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญสองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงและสามมิตรออโต้พาร์ทนะครับผลิตแหนบรถยนต์คุณภาพสำหรับรถทุกประเภทพัฒนาสินค้า เอส เอ และกระทิงคู่นะครับมอบรางวัลให้กับผู้ชนะครับ พักสักครู่ครับได้ชมมวยคู่ต่อไปครับ
ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้อง